พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่า ไม่มีคำสอนหรือว่าหนังสือเล่มไหนสอนเราได้ดีเท่ากับประสบการณ์ของเราเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าหนังสือเล่มนั้นจะดีเท่าไหร่ ไม่ว่าคำสอนนั้นจะดีมากขนาดไหนนะคะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ลงมือทำเอง ไม่หาประสบการณ์จาก ตัวเราเองนะคะ เราก็จะไม่มี ความรู้ความสามารถที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งจริงๆนะคะ ถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปทำเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ นอกจากจะได้แค่ประสบการณ์แล้วนะคะ เรายังได้ความช่ำชอง ความชำนาญอีกนะคะ เนี่ยแหละค่ะเขาถึงว่าต่อให้จะไปหนังสือดีหรือว่าคำสอนดีขนาดไหน ถ้าเราไม่ทำเองนะคะ มันก็จะไม่ได้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเป็นคนเก่งก็ต้องลงมือทำนะคะ หนังสือดีแค่ไหน หนังสือแพงแค่ไหน ถ้าเราไม่เปิดอ่าน มันก็ไม่มีความหมายนะคะ มันก็จะกลายเป็นกระดาษแผ่นเดียว หรือว่ากระดาษปึกหนึ่งไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาตัวเองเข้าไปอ่านมัน แล้วก็อ่านแล้วได้ความรู้แล้วก็ลงมือทำนะคะทำให้สม่ำเสมอด้วยนะคะ เพื่อให้ เกิดความชำนาญขึ้นเก่งขึ้น แล้วก็สามารถไปบอกต่อได้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราได้ เนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ประสบการณ์หาซื้อกันไม่ได้นะคะ ต้องลงมือทำเอง ต้องเรียนรู้เอง ถึงจะเข้าใจค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ต่อให้ใครจะมาสอนเรา จะมาบอกเรา ก็ไม่เท่ากับเราทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากเก่ง ต้องเรียนรู้นะคะ ต้องลงมือทำค่ะ ใครอยากมี mindset ดีๆ แบบนี้นะคะ ทักหาเจี๊ยบได้เลย หรือว่าจะทักหาทีมงานที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆนะคะ ทาง indeem ของเรามีคลิปดีๆ มีความสอนดีๆ แบบนี้ให้พี่ๆทุกวันเลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ